สวัสดีครับ พบกับช่อง Thejokez playgame และอยู่กับเกมคุกกี้รันบุกหอคอยกันเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในโหมด Raid Boss มีบอสตัวใหม่อัปเดตเข้ามา นั่นก็คือลิงชาแมนนั่นเองนะครับ ลิงชาแมนเนี่ยธาตุแนะนำเป็นธาตุไฟแล้วก็แสงสว่างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกติกาซีซั่นเป็นการล่ามโซ่ผู้เล่นสองคนไว้ด้วยกัน ยิ่งไกลกันยิ่งมี damage ยิ่งใกล้กัน ยิ่งไม่มี damage นะครับ เดี๋ยวพาไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะตอนนี้ก็ได้ทำการเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าส่วนตัวคิดว่าบอสลิงชาแมน pattern ไม่ได้ยากครับอ่าแต่ยากด้วยการจำกัดพื้นที่นะครับ พื้นที่ไม่ได้กว้างเท่าบอสตัวอื่นๆนะครับ อ่ะเริ่มมาเราก็ตีเขาเลยครับตะลุมบอลเขาไปเลยนะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆครับ แล้วเขาจะเรียกเสาโทเทมแบบนี้ออกมา เราก็พยายามตีให้เสาโทเทมพังให้หมดนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่ะตอนนี้เพื่อนสองคนโดนล่ามโซ่นะครับ ถ้าใกล้กันเนี่ยมันจะเริ่มเป็นสีแดงนะครับ ฉะนั้นเราต้องใกล้กันนะครับ ก็พยายามตีเขาไปเรื่อยๆครับ เขาก็จะเสกไอเสาโทเทมเนี่ย แต่ละรูปแบบออกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ อ่ะตอนนี้เขาก็เสกแล้วนะครับ เราก็ต้องรีบตีนะครับ ตีเสาไปเลยครับนี่ครับ อย่าลืมหลบด้วยเนาะ อ่า อ่ะเราตีเสาให้หมดเลยนะครับ พอเราตีเสาหมดปุ๊บให้เรารีบตีเกาะนะครับ เขาจะติดสตันนั่นเองนะครับ นะครับ ต่อไปเราก็ตีเขาครับ ตอนเขาสตันเนาะ พยายามตีไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เขาก็จะปล่อยลูกไฟมานะครับ อืม เราก็ต้องพยายามหลบด้วยเนาะ อ่ะ เขากลับมาอยู่ตรงกลางนะครับ เขาก็พยายาม ไล่มงไล่มนใดๆ เราก็ตีไปครับ นี่ครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เขาเข้าเฟสสองแล้วนะครับ อ่ะก็จะมีการเสกเสาโทเทมที่แรงกว่าเดิมนะครับ เราก็ต้องรีบตีนะครับ อ่า ตีเร็วเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับ ตีครับ ตีเสาโทเทมเสร็จเราต้องตีเขาให้เกาะแตกนะครับ เขาถึงจะสตันเนาะ อ่า นะครับ อันนี้ผมโดนล่ามโซ่นะครับ ผมก็ต้องพยายามยืนใกล้อีกคนนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้เขาเสกเสาโทเทมห้าเสานะครับ เราก็ตีตีไปเลยครับ แล้วเขาก็พ่นไฟด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาตีเขาต่อครับ เล่นประมาณนี้ครับ ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้ยากเลยเนาะ ง่ายกว่าบอสตัวที่ผ่านๆมานะครับ อ่า นะครับ ก็ตีตีไปครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับบอสตัวนี้นะครับ ที่ผมลงระดับสี่เนาะนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ และขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ